เป็นตัว Pajero Sport นะครับโฉมนี้นะครับถามกันเข้ามาเยอะนะฮะปี สิบห้า จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบหก นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆ กระจังหน้านะครับ แบบนี้เลย ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะสีอลลอย เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ มะ เอส พี Car หนึ่งแปดหก นั่นเองนะฮะ แล้วก็วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้ามาใหม่นะฮะ นี่เลยนะครับ เป็นตัว Pajero Sport นะครับโฉมนี้นะครับถามกันเข้ามาเยอะนะฮะปี สิบห้า จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นั่นเองนะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับผมนะค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ฟรีค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆนะฮะเราฟรีให้ทุกบาทเลยนะครับอ่ะมาดูตัวรถกันนะครับอันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆ กระจังหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ มาให้นะครับนะมีไฟตัดหมอกยางนะครับ จะเป็น Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะสีอลลอยดิสเบรกนะครับ บันไดก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเบาะเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับอ่ะมาดูภายในกันนะฮะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับสี่ก้านแบบนี้นะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ มี Cruise Control Multifunction เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ มีจอ มี map นะครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ โดยรวมนะฮะสวยนะครับ สวยเลยนะครับ ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มีจอมาให้ขนาด แปด นิ้วนะฮะ อันนี้ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายนะโลโก้นะครับปาเจโร่นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้มีกล้องถอยหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายใน ภายในนะครับน็อตไม่มีขยับเลยเห็นไหมคุณลูกค้านะครับ เป็นเบาะนะครับสามแถวแบบนี้ ต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เรายังปรับสภาพไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ก็มาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะฮะจะจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายนะฮะลูกค้าไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยนะครับนะค่าจัดค่าโอนเราไม่เก็บนะฮะห้าแสนแปดหมื่นห้าพันนี่นะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับก็ถ้าจะซื้อสดสดนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างนี้ ร้านอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพนะฮะเราเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าราคามันถูกแล้วก็รถน่าใช้งานนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมะ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ